ทำไมลูก ทำไม ทำไม
อืม
แม่ กลัวเข็มร้อยมาลัยอะลูกไม่ใช่เข็มฉีดยาเข็มร้อยมาลัยเฉยๆกลัวไหมอะ กลัวมันทำไมอะลูก เฮ้ย กลัว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาสิเอาลาโอ้ยโอ้ยโอ้ยคางแตกแล้วมั้งลูก เอาล่าสุด ทะเลาะกับเข็มร้อยมาลัยตูซะแล้ว
อ้อย
อ้อย
อาหารเม็ดเปล่า
อ้อย
อุ้ยหนีหนี ไปไหนอะ โอ้ยติดคอ
อ้อย
อ้อย
เดี๋ยวมาดู เอาวะ เอาโอ้ตัวลอยเลยไม่ลูก เจเน่ช่วยด้วยเจเน่ช่วยด้วยอ่ะเพิ่มพลังเพิ่มพลังเพิ่มพลังก่อน
เอาเพิ่มพลังก่อน
เพิ่มพลังเพิ่มพลังเพิ่มพลังก่อน
สู้ต่อเร็ว
โอ้โห เข็มร้อยมาลัยด้วยไม่ใช่เข็มฉีดยากลัวอะไรลูก เอ้า โขยนัก เอา
ถือไม่ได้ไม่ได้ดูดิว่ามันจะเลือกอะไร
ไม่เอาไม่เอา
ถือไว้
วัวพองเดี๋ยวไม่รอดแน่
ติดคอแล้ว พอแล้วเนี่ยนะ
เอาอาหารติดคอแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งน้องเล่นกับพ่ออยู่ให้อาหารให้มันเล่นด้วยกินด้วยติดคอมัน
มีกาแฟด้วย
ไอ้ดำ
พอก่อน
นะพอก่อนจะเอายังไง
เออพอก่อน
เนตรอะพอก่อนพอแล้วลูกให้เยอะแล้วพอ เล่นเนี่ยสำลักแล้ว
สำลักแล้ว
ไม่สู้แล้วเหรอ หยุดแล้วเหรอ
นี่
เนตรไม่
เดี๋ยวค่อยทำน้องให้มันกินด้วยให้เล่นด้วย
ใช่
อาหารติดคอพอดี
แต่จ้า อุ้ยไขมัน
เห็นไหม
เจอไขมัน
ไปพาน้องไปกินน้ำเลยไป
น้องไปกินน้ำเดี๋ยว
ไปเรียกน้องไปกินน้ำที่อ่างน้ำไปไปกินน้ำไปลูก ไปอาหารติดคอแล้วไปกินน้ำไป ไปให้เจเนตพาไปกินน้ำ เลย
ไปกินแล้ว เดี๋ยวบอกว่าต้องเสิร์ฟอะ
บอกให้ไปกินน้ำหลอดกลับมานี่อีก เอาน้ำให้น้องกินแล้ว